สวัสดีครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นลื้อผักตบครับผม ลื้อผักตบอยู่ห้วยวังนองครับผมปากห้วยครับปากห้วยบ้านเฮานี่แหละครับ จักไหลมาแต่ไสดอกครับผักตบนี่หลายคักนะทางหลังครับ ไหลมาแต่หน้าทางใหญ่พุ่นนะครับข้างหลัง โอ้เต็มเลยครับผม ปากห้วยครับผมปากห้วย ติดตามรับชมนะครับผมท่านผู้ชม แมคโครใหญ่ นะครับผม เจ้าหน้าที่เพิ่นเอารถจกใหญ่จกเลยครับ กวาดเข้ามาเลยครับผมผักตบ หลายคัก ผักตบห้วยวังนองบ้านเฮานี่ก็โอ้ย หลายครับ จักไหลมาแต่ไสแน่ล่ะเกิดเร็วคักหรือหลายปานใดก็บ่เบิดจักเทื่อ ชมเบิ่งพี่น้อง ครับผมเบิ่งครับท่านผู้ชมครับผมพี่น้อง จักไหลมาแต่ไสเด้อนี่มันท่วมห้วยวังนองท่วมทิวทัศน์เบิดเลย พุ่นน่ะ ท่วมมาแต่หน้าทางใหญ่พุ่นนะผมว่า โอ้หลายคักหลายแน่ ครับครับโอ้เจ้าหน้าที่ มันกำลังนั่งเซาเมื่อยอยู่ครับ ครับผม แมคโครใหญ่กำลังลื้อครับผมท่านผู้ชม ปากห้วยครับปากห้วยห้วยวังนองครับผม ฝั่งนักฝุ่นก็กำลังลื้อคือกันนะครับผม ฝั่งนักฝุ่นก็มีครับผม ฝั่งนักฝุ่น3คันครับผม ห้วยวังนองครับ รถละครับคุณนะ กำลังสิเอาไปถิ่มครับผักตบ ไปถิ่มหลายรถละครับมื้อนี้เพิ่นว่า รถจนบ่พอใส่ครับผมรถผักตบ เจ้าหน้าที่กำลังย่างขึ้นรถไปสิเอาผักตบไปถิ่ม เทศบาลนครอุบล บ้านเฮาเลยครับ แมคโครจอดอยู่ โอ้ มีแต่ผักตบตัวนี้ หลายคักหลายแน่ ใหญ่เร็วคักเนาะ กองเป่งๆ เลยครับ เออ ลื้อขึ้นมาไว้ หารถเอาไปถิ่ม โอ้ มุดมุดมุด เบิ่งครับผมท่านผู้ชม กองผักตบ มีแต่กองใหญ่ๆ เพิ่นอาศัยรถ 10 ล้อมาถิ่มครับผม พุ้นน่ะ หลายคักหลายแน่ เอ้ย พุ้นน่ะ เรียงลัดฟาดปู๊ดไปสุดพุ้น พุ้นนะครับผม ยังบ่เบิดอีกเด้อนี่ครับ เอาไปถิ่มหม่องอื่นอีก หลายคัก ใหญ่เร็วคักครับผม เบิ่งครับ ข้างทางเลาะป่าเพิ่นก็มีกองไว้ หลายหลายหลาย ทำลายจั่งใดก็บ่เบิดจักเทื่อ เอ้ย ครับผมท่านผู้ชม ฝั่งนี้เพิ่นก็เอาผักตบออกเรียบร้อยแล้วครับผม แนมเบิ่งก็สะอาดหูสะอาดตาดีครับ ครับผม เออ วิวทิวทัศน์ดีแฮง หม่องนี้ก็หม่องออกกำลังกายครับ หม่องเพิ่นแล่นพุ้นละ วิวงามคักพุ้นนะ ฝั่งทางนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้วครับผม เกิดเร็วหลาย แต่ก็ไคกว่าเก่าอยู่ เข้าท่าของเพิ่นอยู่ โอ้ แหล่งท่องเที่ยวใหญ่แล้วครับ เมืองอุบล โอ้ เก่งเว้ย โชว์ โชว์ โชว์นะ ละ เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง เก็บให้เบิ่งนะ โอ้โห โอ้ คือฝีมือแท้วะ โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ คือเก่งแท้วะ มันเฮานี่ล้มปากแตกเลยเด้นี่ น้อยคู่มื้อนี่เก่งหลาย เด็กน้อยคู่มื้อ ศูนย์รวมครับผม ศูนย์รวมครับพุ่นน่ะ ร้านอาหาร หม่องออกกำลังกาย โอ้ ร้านเนื้อยงเนื้อย่าง มีเบิดตัวครับ ฝั่งนั้น พู้น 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 ร้านเนื้อย่าง ทำมาหาหม่องจอดรถสิบ่มีตัวครับผม ท่านผู้ชม ฝั่งทางนี้เอาออกเรียบร้อยเบิดล่ะ นั่งตกปลา โอ้ บรรยากาศได้ครับ ครับผม หม่องนั่งเล่น แจ๋ว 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 แล่นออกกำลังกาย มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับเด้อ ฝากติดตามนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับพี่น้อง